คุณเคยโดนผีหลอกไหมคะ แอดปุ๊กเคย แอดปุ๊กเป็นเด็กต่างจังหวัด บ้านอยู่ห่างจากตัวเมืองประมาณ 16 กิโล เป็นหมู่บ้านเล็กๆ ที่เงียบสงบ แอดปุ๊กโตมากับเสียงไก่ขันตอนเช้า เป็นนาฬิกาบอกเวลา และเสียงหมาหอนตอนกลางคืน เป็นการเตือนว่า ผีกำลังจะมา ก่อนจะเล่าเรื่องที่โดนผีหลอกเนี่ย ขอเท้าความประวัติผีก่อน ซึ่งแอดปุ๊กคิดว่าน่าจะเป็นเขาเนี่ยแหละที่มาหลอกแอดปุ๊ก เขาคือคุณยายของแอดปุ๊กเอง คุณยายของแอดปุ๊กเป็นคนที่ดุมาก ดุแบบดุสุดๆ ดุหมดไม่สนลูกใคร เขาเคยดุจนเพื่อนของแอดปุ๊กกระเจิงไปเลยทีเดียว จำได้ติดตา วันนั้นแอดปุ๊กกลับบ้านช้า เพราะมัวแต่ไปเลือกซื้อของจะมาทำกับข้าวกินที่บ้านพร้อมกับเพื่อนๆ พอมาถึงบ้าน ยายของแอดปุ๊กได้ยินว่าแอดปุ๊กมาถึงบ้านแล้ว รีบเดินปรี่เข้ามาพร้อมกับดุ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 แบบไม่เว้นช่องว่างให้อธิบาย